วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพัดรู้ไหมว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยเขาจะเลือกซื้อของขวัญให้ผู้ชายจริงๆมันมีความลำบากใจอยู่นะ
อืม เหรอมันยากเหรอ
มันยากเพราะขนาดใหม่ดาวิกายังคิดเหมือนพี่เลยยิ่งถ้าเกิดว่าซื้อของขวัญให้แฟนเนี่ยเราจะต้องแบบ
คือ อุ้ย มาด้วยภาพ
เพราะว่าวันเกิดลุงเต๋อไง 18 กันยายนนะคะที่จะถึงนี้
อ่า ครับ
ใหม่ดาวิกาเขาเลยมีความเครียดความกดดันเขาบอกไม่ชอบเลยอ่ะเวลาจะต้องมานั่งคิดว่าควรจะซื้ออะไรให้เขาดี
อือหือ คือสุดท้ายคุณผู้ชมฮะใหม่ตัดปัญหาเลยบอกว่าเอางี้ละกันจัดหนักเลยละกันซื้อนาฬิกาแบรนด์หรูให้
โห
2 เรือน
เลียนแบบไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> ซื้อให้2 เรือนล่วงหน้าด้วยอ่ะเพราะถึงวันเกิดจริงๆจะได้ไม่ต้องคิดหนักครับ
หนูรีบอะค่ะ คือหนูแต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ชอบการกดดันว่าใกล้วันเกิดแล้วไม่รู้จะให้อะไร เขาอะเดินไปเข้าไปแล้วเขาชอบอะไรเขาชี้อะไรอะใหม่ซื้อให้เขาเลย แล้วใหม่ก็บอกวันเกิดนะ แล้วจบเลยค่ะ คือนาฬิกาเนี่ยพี่เต๋อไม่มีค่ะ แบบไม่มีเลยอะไรเงี้ย ใช่ค่ะไม่มีเขาเป็นคนไม่ได้สะสมหรือว่าไม่ได้เก็บอะไรไว้ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมูลค่ามันไม่ลด แล้วก็ถ้าพี่เขาใส่ก็น่าจะดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาลองไปแล้วแล้วเขาก็ชอบ เราก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็อีกอันหนึ่งแล้วกัน ทุกเวลาของพี่คือหนู ใส่บ่อยมากเลยค่ะ ใส่แบบใส่สองเรือน ใส่สองเรือนเลย จะได้ไม่น้อยใจ
ทุกเวลาของพี่คือหนู
ประโยคเด็ดเลยนะเมื่อกี้นี้แต่เรารออะไรรู้ไหม
ดี อะไรคะ
18 กันยาใหม่แอบแง้มมาแล้วว่าจะมีดินเนอร์หรูหราเตรียมไว้แล้วก็รอดูใส่นาฬิกา2 เรือนพร้อมกัน
เลียนแบบไม่ได้ <laughs> ซื้อนาฬิกาให้ผู้ชาย2 เรือนนะคุณ
<laughs> ไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะแต่คู่นี้เขารักกันจริงก็ต้องแบบนี้คุณผู้ชม